ท่านสาธุธนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสุสมณเณรทั้งหลายวันนี้ยังเป็นคนวันที่สิเจ็ดกรกฎาคมสองพห้ายิเจ็ดตามเดิมแต่ว่าเวลานี้ดึกมากแล้วมองดูนายกาเห็นเลขเห็นเข็มสั้นถึงหมายเลขสามและเข็ยมยาวถึงหมายเลขหนึ่ง ก็แสดงว่าสารนาฬิกาเศษผมนอนตื่นขึ้นเวลาตีสองลุกขึ้นมาทำจิตให้สบายตามแบบฉบับของผมรู้ว่าผมเป็นคนนอกรีดนอกรอยท่านว่ากันอย่างนั้นนอกรีดนอกรอยของคนขี้เกียจ ว่าอยู่ในริดในรอยของคนทำงานตามเวลาคำว่าเวลาของผมนั่นก็คือว่าต้องทำงานให้เสร็จเพราะว่า,าเกษตรนี้เป็นเกษตรหน้าที่สี่เป็นเกษตรที่สองหน้าที่สองของของเกษตรที่สองคิดว่าวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมต้องทำให้เสร็จ ทั้งที่ป่วยไข้ามาสมบายก็เป็นของไม่แปลกหรือว,ว่าพระพุทธเจ้าเวลาที่ทรงไปชวนหนักลงก็ยังทรงเทศโปรดพุทธบริษัทแต่ว่าผมมีความป่วยไข้ามาสมบายวันนี้รู้สึกว่ามากมากจนกระทั่งลงรับแขกไปไหว ชาวสามพรานมากันเจ็ดสิบคนเ็จผมก็ลงพบไม่ได้แต่ถามว่าทำไมจึงบันทึกเสียงได้ที่การบันทึกเสียงได้ก็เพราะว่าผมนอนบ้างนั่งบ้างผมมีแรงนิดหนึ่งก็ลุกขึ้มาบันทึก สำหรับเทปภาพลืมเ,เปิดภาพก็ขอให้บอกบอกให้ทราบว่ายังไม่เข้าเรื่องเรื่องที่จะเข้าต่อไปในวันนี้ก็คือว่านิาพพานมีสภาพไม่ศูนนี่ก็มาวัดความเลวของผมอีกผมก็เลวตามเดิมความจริงผมเลวเรื่องนี้มานาน ได้ยว่าฟังหลายๆคนพูดกันแม้แต่พระสงฆ์ในพุทธศาสนาท่านก็พูดกันว่านิพพานศูนย์แลวตำราที่ผมเรียนก็นิพพานศูนย์ผมก็เลยแนะนำบรรดาญา,าโยมพุทธบริษัทว่านิพพานศูนย์และเวลาสอนนักเรียนก็สอนว่านิพพานศูนย์ เวลาผมเทศผมก็เทศว่านิพพานโสนรวมความาผมเร็วถึงขั้นเต็มขั้นแล้วต่อมามาศึกษาในพระกรรมฐานจากพระผู้ใหญ่หลายท่านท่านยืนยันว่านิพพานไม่โสนเราอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านได้เปิดเผยหนักหนักกว่าคองอื่น ก็คือหลวงพ่อสดวัดปากนาภาษีเจริญสมัยนั้นท่านยังเป็นหลวงพ่อสดอยู่ยังไม่เป็นพระครูแล้วก็ยังไม่ได้เป็นพระเจ้าคุนผมไปหา,ท,าท่านท่านก็บอกว่านิพพานไม่สนแล้วแถมท่านก็นยังพูดในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนั่นคือท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้ ผมไปพระนิพพานมาพระนิพพานนี่พระทิพนี่พนิพพานนี่มีร่างกายเป็นแก้วหมดว่าผมรับฟังจากท่านอย่างนั้นก็คิดว่าถ้าตัวเป็นแก้วจะเดินจะพูดได้ยังไงนี่ความเลวของผมอย่างนี้ก็อ,อันดาาับผานทั้งโง่ทั้งบอดคือบอดไม่รู้ความจริงของพระนิพพาน แต่ในที่สุดท่านก็แนะนำว่าการที่จะรู้จักนิพพานจริงๆทำกันยังไงก็นำแบบฉบับของท่านมาปฏิบัติประยุกต์กันกับแบบปฏิบัติที่ทำไปแล้วค <c oughs> นที่สุดผมก็ไปชนนิพพานตามที่หลวงพ่อสดท่านพูดแต่ในตอนนั้นความมั่นใจมีแต่ความมั่นคงยังไม่มี มั่นใจว่านิพพานมีจริงแต่ความมั่นคงคิดว่าคนอย่างเราจะสามารถปนิพานธ์ในชาติใดชาติหนึ่งได้หรือไม่นั้นไม่มีโ <c oughs> ดยมีความรู้สึกตัวว่าตัวเลวจริงๆมีความเลวมากต่อมาเมื่อความมั่นคงของจิตเกิดขึ้น หลังจากตายจริงๆวาระที่สามไปพบที่พานจริงๆจึง,จงได้มีความมั่นคงของจิตว่าถ้าชาตินี้เราไปไม่ได้ถ้าเราไม่ละความมียามชาติใดชาติหนึ่งก็ต้องไปได้แน่เหมือนกับเราเดินทางไกลเราเดินทางไกลถ้าเราไม่ละการเดิน วันนี้ถึงตรงนี้เราพักหายเหนื่อยมีกำลังมีมีทุนแล้วก็เดินทางต่อไปเหนื่อยที่ไหนพักที่นั่นพักแล้วหาทุนต่อไปสะสมทุนให้พอกับการเดินทางเดินไปถึงช่วงไหนหมดทุนก็หยุดที่นั่นสะสมทุนต่อไปข้อนี้ชั้นใด แม้การปฏิบัติตนเพื่อไปพนิภัน์ก็ชินเดียวกันถ้าเราค่อยๆสะสมความดีทำลายความชั่วอันดับแรกทำลายโลภะความโลภก,ก่อนเพราะทำลายง่ายในเมื่อความโลภค่อยๆลดตัวลงแล้วเมือม่อความโลภหมดเราก็ทำลายความโกรธต่อไป มาทำลายความโกรธได้ก็ทำลายความหลงต่อไปถ้าชาตินี้ทำลายได้ไม่หมดเราก็หวังการทำลายชาติหน้าต่อไปเพราะว่ามีความมั่นใจว่าตายแล้วมีสภาพไม่สญแล้วผมก็อยากขอคุยให้พวกคุณฟังในเมื่อจบเรื่องต่างๆนี้แล้ว อดสงของมโนยิธิเมื่อจบไปแล้วจะคุยถึงประวัติของผมที่เคยตายมาแล้วหลายครั้งการตายหลายครั้งเป็นของดีตี่นี้ก็มาพูดกันถึงนิพพานว่าทำไมนะท่านจึงบอกกว่านิพพานศูนย์ความจริงผมก็โง่ต่อไปคิดไม่ถึงว่าคนโง่ประเภทนั้นมี ไอ้ผมนั่งโง่มาแล้วแล้วโง่คนเดียวไม่พอสอนให้ลูกศิษย์ตุต้สาโง่ด้วยวิริพานศูนย์แล้วก็เทศบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมีความเข้าใจวินิพานศูนย์ทางนี้ก็เพราะว่าผมก็โง่ตามท่านโง่ใครจะโง่ผมไม่ทราบ พราะผมอ่านหนังสือหนังสือนั้นไม่รู้ว่าใครเขียนแต่ครูสอนนักธรรมของผมท่านก็นเลยเอามาสอนผมเหมือนกันผมไม่โทษะจโง่เพราะว่าท่านคิท่านสอนตามหนังสือการเย,ยนิพานเป็นของยากมรรดาเพื่อนไปสนนายายาู่สมณีนบรรดาญาโยมพุทธบริษัทพึงเข้าใจตามนี้ว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ มีความหยาบก,กว่าผีมากคำว่าผีก็หมายถึงสัมเวสีบ้างอสุรกายบ้างเปรตบาจงจยพวกที่เบาอย่างปลัตตูระจีวีเปรตพวกนี้ก็มีร่างกายบางกว่าเราคนหรือสัตว์ถ้าผีหรือเปรตเรือสุรกายไม่ต้องกายไม่ต้องการใ,ให้เห็น คนไม่สามารถจะเห็นได้เลยแต่ว่าเขาสามารถจะเห็นคนได้ที่แสดงว่าเราหยาบกว่าเขาตาของเราใช้อะไรไม่ได้มาพูดถึงผีก็ดีสุรกายก็ดีเปรกก็ดีก็มีร่างกายหยาบกว่าเทวดาถามว่าเทวดาชั้นไหนผมก็ต้องตอบว่าตั้งแต่ภูมิเทวดาขึ้นไป ท่านมีร่างกายละเอียดกว่าผีท่านพวกนี้ถ้าว่าท่านไม่ต้องการให้ผีเห็นผีไม่สามารถจะเห็นท่านได้เลยและสําหรับเทวดาก็มีร่างกายหยาบกว่าพรหมพรหมมีร่างกายละเอียดกว่าถ้าพรหมไม่ต้องการให้เทวดาเห็นเทวดาก็ไม่สามารถจะเห็นได้เลยสําหรับพระอรยาาิยเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ที่ไปนิพพานแล้วมีร่างกายลีเอีกกว่าพรมถ้าไม่สามารถเจพรมเห็นพรมก็จะไม่สามารถเห็นได้เลยนี่ตามคุณสมบัติร่างกายแต่ละฝ่ายมีความละเอียดระยาบไม่เสม,มอกันแล้วก็ตอนนี้ก็จะมาขอพูดเรงลีลาการปฏิบัติพระรรมฐานจะเป็นในรูปไหนก็ตาม ย่อมมีผลเสมอกันเพราะว่าถ้ามีจิตสะอาดพอความวาจิตสะอาดพอนี่ต้องมีทั้งศีลทั้งสมาธิปัญญาศีลดีสมาธิดีปัญญาดีแล้วตัดความตนีได้นั่นคือไม่มีความโลกทั้งหมดนี้ถ้าดีจริงๆ แล้วดีท่านชั้นโลกีถ้าดีขั้นโลกีขนาดต่าก็สามารถถ้าจิตเธออาจขั้นนี้สามารถจะเห็นเทวดาได้แต่ไม่สามารถจะเห็นผมได้ถ้าผู้ที่ปฏิบัติมโนยิธิหรือปัญญาก็ไม่สไปสาสามารถจะไปสวรรค์ได้แต่ไม่สามารถจะไปพรมได้ ท่านที่ฝึกทิพกุญญานในดานหลักของวิชาสามก็สามารถเห็นเนื้อแค่เทวดาไม่เห็นพรหมถ้าจิตเสืยอายกว่านั้นมีความเข้มแข็งในสมาธิดีกว่านั้นเป็นกำลังชาญทรงตัวต่วตามเวลาสงควรไม่มากนักสําหรับท่านที่เจริญในหลักสูตรขวิชาสามได้ทิพย์กุญญา กำลังจิตเป็นชาญสามารถจะเห็นผมได้แล้วพูดกับผมก็ได้ท่านที่ได้มโนยุธิมีกำลังชาญชานเข้มแข็งสามารถจะไปเขตของผมได้ท,ท่านที่มีความสามารถมีจิตสะอาดมีความเข้มแข็งจิตสะอาดตาอดับอย่างต่ํา เฉพาะเวลาสะอาดเท่าพระโสดาบันขึ้นไปสะอาดเท่าขั้นพระสดาและสิกธาคาอย่างนี้หากว่าท่านเจริญแบบที่กุย,ยานในฝ่ายของวิชาสามท่านสาม,มารถจะเห็นนิพพานได้หากว่าท่านนฝึกมโนยิธิก็สาม,มารถจะนิพพานได้ และเข้าเขตนี่พานได้โดยเฉพาะเฉพาะที่ท่านฝึกมโนยิธิเข้าเขตที่พานได้แต่ว่าไม่สามารถจะนั่งเล่นนอนเล่นในวิมานที่นิพพานได้แต่ว่าถ้ากำลังใจของท่านเวลานั้นสะอาดถึงที่สุดเวลานั้นไม่มีกังวลไม่มีความโลภก,ก่อจิตไม่มีความโกรธไม่มีความหลง หรือไม่มีราคาความกําหนักจินดีในโลกแต่อย่างนี้จิตสะอาดอย่างนี้เฉพาะเวลาเวลานั้นถ้านจะเข้าเขติพัน์ได้แล้วก็เข้าไปในวิมานได้สามารถนั่งเล่นนอนเล่นได้อย่างเป็นสุขนี่ระบรรดาเพื่อเป็นสุสมณนินแล้บาสุขบาสกาญาติโยมที่รัก ความจริงเรื่องของพระนิพพานนี่มีตามที่พระเจ้าทรงตรัสแต่ได้ว่าคนเห็นนิพพานมีไม่ใช่ไม่มีแต่คนเห็นนิพพานจริงๆท่านไม่คอยจะพูดทางน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านลำคาญลำคาญบรรดานักปราชญ์ที่ไม่เอาไหนทำตนเป็นศาตสนดาแต่ว่าจริยาใช้อะไรไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรว่าถือตำราเป็นสำคัญฉันอ่านตำราเก่งก็แล้วกันดีไม่ดีก็ทำลายพระพุทธศาสนาสิ้นด้วยที่ว่าทำลายพระพุทธศาสนาก็นั่นหมายความอ่านไปอ่านมานากักๆนักเข้าก็หมดความเชื่อถือเลยไม่เชื่อตำราพระพุทธเจ้าเทศน์ว่าการตายแล้วเกิด ท่านก็ใช้อารมณ์ของท่านทั้งความตายตายแล้วไม่เกิดตายแล้วมีสภาพสูญพระพุทธเจ้าบอกว่าสวรรค์มีนรกมีท่านก็บอกว่าไม่มีก็บความว่าท่านทําลายความดีของคนทั้งโลกเมืคนคิดว่าถ้าตายแล้วมีสภาพสูญก็ไม่ต้องทําความดี ชาตินี้จะเร็วแสนเร็วยังไงก็ได้นี่ความวุ่นวายของโลกก็จะเกิดขึ้นเพราะนักปลาชประเภทนี้ในปอีระเภทหนึ่งสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีพรมไม่มีเทวด,ดาไม่มีอะไรก็ทั้งนั้นแหละนี่ก็ไวนกันถ้าตายแล้วไม่มีจุดลงโทษ ก็เลยทาได้ความชั่วก็ได้มีกําลังมากก็คงเห็นคนมีกําลังน้อยคนมีอํานาจมากก็คง,คงเห็นคนมีอํานาจน้อยคนมีอาวุธมากก็คงเห็นคนมีอาวุธน้อยรวมความแล้วโลกทั้งโลกไม่มีความเป็นสุขแล้วก็พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไง ในพระไตรีดฎกเล่มหนึ่งไม่วินัยปีดกเปิดขึ้นไปก็เจอนรกที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาแค่เล่มเดียวก็พอพระพุทธเจ้าทรงตัดยืนยันสวรรค์ยืนยันนรกขุมโลกทั้งหมดที่เรารู้นี่รู้จากของพระพุทธ,ทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็เคยเทศยว่าเคยไปแสดงโปรดพระพุทธพระพุทธพระพุทธมารดา ที่สวรรค์ชั้นดาวสดิสถิวโลกและวิมานวัตถุพระพุทธเจ้าก,ก็ทรงจัดไปเยอะอันนี้แล้วก็ทรงยืนยันยังพระโมคคัลลานี่เป็นอักษาวกก็สามารถท่องเที่ยวไปนรกกตสวรรค์นำข่าวสารมาบอกชาวบ้านที่เป็นาาญาติเพาญาติของท่านมีความทุกข์ต้องการให้ช่วยแบบนี้ ใหญ่ของท่านมีความสุขก็ผลความดีอย่างนี้เป็นตน้นอันนี้องค์สมเด็จพระโทธเจก็ทรงยืนยัน <c oughs> แล้วก็อย่างในเรื่องของทา้กกาวสกะคือพระอินทร์เช่นท้าวมหาลีสงสัยว่าพระพุทธเจ้าทรงเทศเรื่องทา้กกาวสกะาคือพระอินทร์อย่าคิดสงสัยว่าพระพุทธเจ้าเห็นเองรู้เองคือฟังใครเขาพูดมา ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันกระทามาลีว่าท่านไม่ทราบไม่ใช่ทราบแต่เรื่องทามาลีอย่างเดียวบุญยกรรมที่ทามาลีทาเพราะอะไรจะได้เป็นเอ้าขอโทษไม่ใช่รู้ไม่รู้แต่เรื่องของพระอินทร์อย่างเดียวแล้วพระอินทร์ทำความดีอะไรจรึงเป็นพระอินทร์มีสมบัติขนาดไหนบ้างพระองค์ก็ทรงทราบ ยังได้นำมาถึงเรื่องราวของพระอินท์ทั้งหมดอย่างเรื่องของพระมหารกครสด้วยความจริงผมนำมาพูดเนี่เปนเรื่องย,ย่อๆนะนิดๆพระมหารกระสนีเป็นพระที่เทวดาต้มและตุนหลายครั้งหลายวาระเพราะว่าท่านชอบเข้านิโรธาสมาบัติดังนั้น เทวดาเมื่ออ่อนจานรนท่าสมาบัติคนทําบุญเมียนิสงมากเทวดาที่ได้ย่องมาทําบุญแทงคนใช่นี่รวมความว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยันแล้วก็ท่านที่อมภากาสาวพับฒนดาข้นวิสุทธสมเนคนอื่นเขาจะไปยังไงจะช่างท่านอย่าไปสนใจสำคัญพวกเราอย่าเป็นชาติทิฏฐิ แล้วก็นะัแนะนำบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทผู้มีคุณเพ่งเลี้ยงเราให้มีชีวิตอยู่ได้เข้าใจความดีของพระเจ้าอย่าทำให้ท่านหลงผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิกรรมของท่านนอกจากจะชั่วตัวคนเดียวก็หาไม่ยังทำลายความดีหรืออักตันยูไม่รู้คุณความดีของญ,ญาโยมพุทธบริษัทที่ท่านเลี้ยงมา ทำให้ท่านหลงผิดเข้าใจผิดท่านต้องลงอบายภูมิคือ,อนักบทเรานี่ท่านเลวเมื่อทาให้มรรดาญาโจมลงอบายภูมิด้วยจะดูตัวอย่างตัวอย่างพระเทวทัตเพราะเทวทัตได้ปัญญาห้าในตอน,ต,อนต้นแต่ในที่สุดตอนท้ายท่านกลายเป็นคนเลวก็พาพักพวกลงเวจีเป็นแถว ท่านมาหากวินแล็ปิลาพิขุนี่ก็เหมือนกันตัวท่านเลวก็ทํำให้แม่จะน,น้องสาวลงอาวีจีด้วยยังอาจจะมีคนอีกหลายคนพระอีกหลายองค์ที่เคารพในท่านปฏิบัติตามท่านซึ่งท่านทําลายพุทธศาสนาทําลายคําสอนของพรธเจ้าทุกอย่างติดในลาบเสการะติดในความเป็นใหญ่ที่มีบริษัทปริวัร รวมความว่าท่านลงอเวจีแต่ผู้เดียวไม่พอท่านก็เลยชนแม่กับน้องอาจจะมีคนอื่นหลายคนลงอเวจีด้วยฉะนั้นเรื่องการเข้าใจในการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาขอทุกคนบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่นั่งอยู่ที่นี่นําไปแนะนําทุกคนให้มีความเข้าใจการพิสูจน์คำ อนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราทํากันได้แล้วอาตมาในรู้สึกอายญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งที่นี่และก็ที่อื่นที่ได้มาปฏิบัติกันทุกคนที่มาปฏิบัติกันได้เนี่ยไม่ถึงสี่วันได้เบื้องต้นจะเป็นเบื้องต้นหรือบ้างเรื่องปลายก็ตามถ,าถือว่าความรู้ที่นี่เป็นความรู้เป็ดๆเ,เท่านั้น ไม่ใช่วิเศษวิโสอะไรมากนะักเรี่ว่าพอให้เข้าใจคำสอนของค์สมเด็จโตสมมาสัมพุทธเจา้าพี่สน์คำสอนพระพุทจาพุทธเจ้าบอกว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญนั่นก็คือทำดีไปอยู่ทุกติทำชั่วไปโสทุกติเราก็ใช้ทิพยกุยานก็ได้ ใช้จุตูปปาติยานความจริงจุตูตตูปปาติยานนี่ก <c oughs> ็คือทิุยานเองไม่มีความเข้มข้นสามารถรู้สภาวะของคนและสัตว์ที่ตายแล้วไปไหนอยู่ที่ไหนไปสวรรค์หรือไปนรกแ้นอกจากนั้นยังจะรู้อีกว่าคนและสัตว์ก่อนจะเกิด คนนั e you, ้นก่อนเกิดมาจากไหนสัตว์ตัวนี้ก่อนเกิดมาจากไหนอย่างนี้เขาเรียกจุดตัวประารติยานเราทํากันได้กระจุมก็จิมกระจุมก็จิมเล็กเล็กเนน้อยอย่างนี้ก็ยังสามารถพอรู้ได้แก้สงสัยไม่ใช่วิเศษวิโสที่สองเจตตัวปราิยานยานตัวนี้ก็คือทิพยานเองรู้วาระน้าจิตของคนอื่น ดูก็แสจิตเขาสุขหรือเขาทุกข์เขาสะอาดหารือเขาสกปรกอันนี้เรารู้ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องพยายามฝึกดูจิตข้างบนให้เข้าใจชัดจิตของปุถุชนคนที่หนาแน,น่นไม่รุกิเลสก็เป็นจิตที่เสือนสีเป็นสีเนื้อเต็ไมไปด้วยความสุขปรกโคลโครกไม่สะอาดไม่ผปรงใส จิตกลองคนที่ได้ปฐมฌานจะมีอาการเหมือนแก้วเคลือบปฐมฌานละเอียดเหมือนการแก้วแก้วเป็นเป็นเนื้อแก้วลึกลงไปประมาณสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นจิตกลองคนที่ได้ฌานที่สองจะเป็นแก้วลึกลงไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นตจิตกลองคนที่ได้ฌานที่สามละเอียดจะเป็นแก้วทั้งดวงแต่มีการเล็กๆอยู่ปีแกนเล็กๆอยู่ตรงกลาง จิตของคนที่ได้ชานสีจะเป็นแก้วทั้งดวงสะอาดมากแต่ทั้งหมดนี้ไม่มีประกายแต่จิตของพระโสดาบันจะเป็นประกายไปประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูจิตฝึกถึงตจิตของพระสีทาคาม,มีจะเป็นประกายเข้าไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์จิตของพระนาคาม,มีจะเป็นประกายทั้งดวงแต่มีแกนข้างใน ถ้าจริงพระสานจะเป็นดาวทั้งดวงไม่มีแกนเลยอันนี้เป็นสภาพของการดูจิต <c oughs> ที่มีกิเลสและไม่มีกิเลสสุกรกมากและสุกรกน้อยฉะนั้นพอรดยินชื่อคนหรือว่ารู้เรื่องราวของคนเห็นหน้าคนให้ดูจิตก่อนอย่าไปดูหน้าดูตาฟังเสียงอันนี้ไม่แน่นอน คนมีกิเลสอย่างพวกเราเราโกหกได้แต่ว่าจิตของคนโกหกไม่ได้ถ้าจะดูความสุขความทุกข์ของจิตความจริงท่านแยกไปเป็นหกองขอย่อเปสามคนมีทุกข์มากจิตสีดำมากมีทุกข์น้อยจิตสีดำน้อยไม่ว่าเจือจางจางลงไป ้าคนมีความสุขเพราะอามิตรมากจิตมีสีแดงมากหากคนที่มีความสุขจากอามิตรน้อยมีสีแดงน้อยเป็นสีแดงน้อยนีสีของจิตแต่คนมีจิตสวัสบายไม่ไม่กระทบกระทั่งอาร,รมณ์ดีแล้วไม่ดีจิตเป็นสุขมีจิตสีขาวอันนี้เป็นจิตของุชนคนธรรมดาก็วิธีหน้าสังเกต เจตวิญญาณน,นี้ก็น่าจะฝึกฝนเข้าไว้ไว้จุดกระบวนการดูจิตของเราเองว่าสกปรกมากหรือสกปรกน้อยถ้าสกปรกมากพยายามแก้ไขสกปรกน้อยจะได้ไม,ม่ไม่มีความประมาทในการประพฤติปฏิบัติถ้าไม่อย่างนั้นเข้าใจว่าตัวดีไว้เสมออันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ปพุพเพวารานุสติญาณก็นนลึกชาติได้ควรจะฝึก ความรู้ทั้งหมดนี้ผมพูดตามแนวแห่งการศึกษาตามหนังสือแต่วิธีการปฏิบัติจริงๆเขาให้ถามพระพุทธเจ้าตรงถ้าอย่าถามว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพบได้ยังไงอันนี้ฝึกต้องทําก่อนอย่าไปพูดกับคนที่เขาไม่เคยทําอะไรเลยคนที่ไม่เคยปฏิบัติไม่เคยทําอะไรเลยจิตเข้าไม่ถึง ตรงน้ก็คนที่ไม่รู้จักน้ำปลาและสุราเวลานี่สุราและน้ำปลาสีคล้ายกันถ้าเขาเคยดื่มแต่สุราแล้วบอกน้ำปลาเค็มเขาจะไม่เชื่อเขาเคยกินน้ำปลาไม่เคยดื่มสุราแล้วบอกว่าน้ำปลาถ้าเราบอกน้ำปลาเราบอกว่าสุรามันเมาไม่เค็มน้ำปลาเขาก็ไม่เชื่อถ้าเขาเคยกินสองอย่างเขารู้ทั้งสองรส นักศึกษาที่ศึกษาแต่หนังสือฟังเขาเล่าว่าไม่พบความจริงอันนี้เราจะไปเถียงกับเขาคําว่านักศึกษาเนี่ยไม่ได้หมายนักศึกษาในมหาวิาทยาลัยไม่เป็นอะไรหมายถึงว่านักศึกษาฝ่ายธรรมะผมพบมาเยอะมีหลายท่านชอบพูดถึงเรื่องนิพพานสมัยผมเป็นนักเทศ เขาจะขอ้เทศนิพพา์ไล่ไปเล,ย,ปลยมาคุยไปคุมาถามว่าสินห้าครกหรือยังเขาบอกว่ายัางไม่ครบอ,อันนี้ถือว่าจิตยังตกอยู่ในเขตของอับายภูมิก็คุยทนไงเอาละบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณีทั้งหลายสมดาดยาโยมพุทธบริษัทว์ข้าเศษหน้าน,นี้สัญญาณบอกเวลาบอกหมดแล้วก็ขอหยุดก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ลผล จงมีแดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี